มากันที่ประโยคนี้นะคะ Mir ist übel ฉันรู้สึกอยากสิอ้วก ฉันรู้สึกอยากจะอ้วกนะคะ แต่ว่าก็คือว่า รู้สึกบ่ดีอ่ะ อาจสิเวียนหัวรู้สึกแบบ มีอหย่างแบบสิออกมา ทั้งนี้และทั้งนั้นประโยคนี้ก็คือจะแล้วแต่ว่า เราจะอ้วกหรือไม่อ้วกก็สามารถใช้ประโยคนี้ได้นะคะ Das Gefühl, dass du dich übergeben musst, aber du musst nicht. ส่วนมากก็สิ เป็นกับคนท้องหรือ bei Schwangerschaft หรือว่าอาจจะอาหารเป็นพิษอะไรประมาณนี้